สวัสดีค่ะ นี่คือห้องพักของเรานะคะ ที่เรามาฉลองจบม.6 กันโรงเรียนพามานะคะ ที่หาดนางรองนะคะสัตหีบที่ชลบุรีค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวห้องให้ดูนะ นี่คือในห้องค่ะ มีเตียงขนาดกี่ฟุต ประมาณ3 ฟุตหรือเปล่า
น้อยน้อยกว่าความสูงทีมอ่ะแน่ๆ
นุ่มมากดูความนุ่มนะคะ
ขอประทานโทษนะคะ
นี่นะคะ
บ้านคุณไม่มีเตียงเหรอคะเฮ้ยหาคิวไปเลยเฮ้ยคิวสุดยอด
มีโซฟานะคะ
เฮ้ยเตียงนุ่มทดสอบเตียงนุ่มเลย อุ้ยไม่พอมีอ่างน้ำด้วย
เข้าไปดูห้องน้ำกันดีกว่า อ่างน้ำอะไรเนี่ย อ่างน้ำชักโครกใช่หรือไม่เล็กๆเนี่ยค่ะโอ้โห อยู่ได้ประมาณ4 คนนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่4 คนก็อยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้
ต้องอยู่ได้ค่ะ ความนุ่ม เข้ามาในห้องแล้วค่ะ นี่ก็คือระเบียงข้างหน้าห้องของเรา นี่
เดี๋ยวถ่าย footage เดี๋ยวถ่าย
ดูว่า
footage
ดูบรรยากาศทุกคน
เอากระเป๋ามึงออกไปก่อน
ดีมากเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือที่พักของเรา สวยมากเลย มีสระว่ายน้ำด้วยนะ หนึ่งคนนี่ก็คือการแต่งตัวไปเดินเล่นซึ่งตอนนี้กี่โมงแล้ว ก็ยังไม่ได้ออกไปเดินเล่นสักที คือแบบแสงก็มาแล้วฝนไม่ตกแล้ว แต่ว่าเรามาดูเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนๆเราทำอะไรกันคะ
แต่งหน้าเพื่อนทุกคนเลยเห็นไหม
เพื่อนๆเราทำอะไรกันคะเนี่ย ทุกคนนี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วหลังจากที่ทุกคนได้
ทำไมมันแดงจังวะ
แต่งหน้าแต่งตัวกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ก็เป็น frontal look ของเรานะคะ
นี่อันนี้ช่องอะไรคะ
ช่องหมาเหล่าค่ะ โอ้โห อีดอกแบบในวอลมือนี่กูแดงมากเลยนะ
วันนี้เรา <laughs> นี่เราฟีดกันนะคะ
ติดตามช่องหมาเหล่าด้วย แล้วก็ติดตามช่องภูถาวร Family ด้วย
ใช่ค่ะ ไปแล้วก็กำลังจะลงไปเดินเล่นสักที30 นาที
ที่แต่งหน้าตั้งนาน
เหมือนจะไปเดินแบบ
แต่งหน้า3 ชั่วโมง เดินเล่น30 นาที
เหมือนจะไปเดินแบบ
แต่งหน้าเพื่อการนี้
โอเคค่ะ ไปข้างล่างกัน โอเค ในสุดเราก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะหลังจากที่แต่งตัวกันไปเนิ่นนานอันนี้สระน้ำเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ เป็นรูปโปรไฟล์ คนในที่สุดก็ได้มาทะเลสักทีหลังจากโควิด เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ ดูทุกคนดูบรรยากาศ หาดทรายแบบขาวมากเลย เป็นไงปอนหาดทราย ขาวมาก ไม่ได้มาทะเล นานมากเลย นี่ก็คือหาดนางรองนะคะ
ไปจุ่ม
ก็ที่สัตหีบ
ไปจุ่มกันแล้ว
ตอนเย็นเราก็จะไปกินข้าว กินข้าวจัดงานเลี้ยงกินข้าว วันนี้เขาสนุกแหละ ค่ะ ก็จะไปกินข้าวที่โรงเรียนสิงห์สมุทรนะคะ ก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดู แต่ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศทะเลกันดีกว่า นี่นะคะก็ถึงเวลากินโต๊ะจีนแล้วนะคะ
ใส่ไว้ใต้โต๊ะดิ
อันนี้โซนใช่ไหม
เราไปกินโต๊ะจีนกันเลยดีกว่า บรรยากาศตอนพิธีไหว้ครู
คิดว่ากูเป็นอะไร
ดีใจด้วยที่มีแฟนแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ยังไม่มี อย่าอวยพรสิ่งนี้ให้กูเพราะมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตกูแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มึงอ่ะ
ไม่ได้บอกไอ้เหี้ยไม่มีใคร ขอถือว่ากูขอ พูดถึงเรื่องนี้
น้องคนล่าสุดอ่ะ
ผูกข้อมือนะคะ
และจะผูกแค่9เส้นเท่านั้นนะคะตามประเพณีผูกให้แค่9คน
กำลังจะถ่ายรูปห้องกันนะคะวันนี้ค่ะ ก็ผูกข้อมือ
<laughs>
ในที่สุดก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน
แก๊งไม่ดีพอร์ตตอง
ในเวลากี่โมงเนี่ย
กี่โมง
ไม่ไหวเหนื่อยมาก
4 ทุ่มจะ5 ทุ่ม ก็คือเหนื่อยมากเลย
14
ไป เข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ ง่วงมาก ก็เรากินอาหารเช้าเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ถ่ายมาขอโทษด้วยนะคะ ลืม ก็นี่คือบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อยน้ำก็สีน้ำทะเล ค่ะนี่เราก็ขึ้นรถกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ เกือบไม่ทันเพราะว่าเวลาปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาจาก 10 โมงเป็น 9 โมงครึ่ง กลับบ้านกัน
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้โลก